สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้ารีวิวนะคะ วันนี้เรารีวิวกันที่เป็นภาพมงคลนะคะกรอบรูปนะคะ เสริมมงคลเสริมฮวงจุ้ยนะคะ ใกล้ตรุษจีนแล้วค่ะลูกค้าจ๋า หากใครกำลังหาของขวัญนะคะ เป็นของมงคลไปตกแต่งบ้านตกแต่งร้านค้านะคะ หรือว่าจะนำเป็นเป็นของที่ระลึกแนะนำเป็นภาพมาปลามังกรนะคะ เป็นปลามังกรเงินปลามังกรทองนะคะ เสริมในด้านเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขนาดอยู่ที่ สี่สิบห้าคูณห้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่ใส่กรอบพร้อมกระจกพร้อมหูแขวนค่ะ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูสินค้าเราได้เลยนะคะ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ค่ะ เรามีบริการผูกโบให้ฟรีนะคะ ลูกค้าเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลย ปลามังกรเราจะมีสองสีนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่สีดำและผ้ากำมะหยี่สีแดงค่ะ ยังไงก็เรียนเชิญเข้ามาที่ร้านหนูตั้งใจรวยนะคะ พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชค่ะ วันนี้แม่ค้าขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ